ีสบายดีอือเนาะครับเดียมาตุ่มมาห่มเี่ยพี่น้องเนาของคณะเหมือนยังไง่าดนี้เหรอฮะ บุมี่ยังวัดฮะสายแท็กสายวัดบุมี่บุมีหาสื่ออยู่หันท่าบุมี่เนาะแม่นฮะ่แหละกรใช้แทกใม่ละสองสามหรานะวัแทีกแท็กแท็กใต้นาวแต่สายเม็ดนะ่มีอยู่เม็ดฐายเม็ดคือมายุเม็ดกลุ่มกลุ่มบนมาจระต่อพก็ตุ ยาก่่่านีองเอาได้ย่างเอายกเอายกหนึ่งกับเม็ดนึ่งเลยใช่ไหมเทกเอาเอาเม็ดเม็ดแทกใช่ไหมในกาเฮาเอาเนาะอันนั้นแหละจังหวะโยบหนึ่งกับเม็ดนึ่งแล้วแหละแมนเอาเอาเม็ดแทกใช่ไหมให้กับกี้ให้กับพับพับไปก็ได้มันีิลวงลายทำได้หน่อยหน่งกับโบฮอดนั่นรึเปล่าว่ามีจำนวนที่เขาแท่ไม่เด้อาตามันอยู่ในเม็ดจะเสื่อมอยูตัวแมน อั้นก็ดีเนี่ยนะครับมีเสื้อว่าเฉพาะเพราะว่ามันหาเสื้อมากก็ได้กอนาะมันมันจะมีเสื้ออะลยกับพับพับจากอันนั้นแหละกันโดยโดยหเมตหเมตเนาะ5มตหเมตรไปก็ได้นะับตัวไปไปสิบเมตรสเมตรแล้วจึงหนึอไงวัเดียวติมคนเ่มยาวสำนันก็ใส่ตัวละเอาแบบหอดสิบสเมตรสามเมตรกว่ากนไปแลวละขันฉันเอาเชือกพางแดงมาก็ได้เหรอไวาเชือกพางอรกั แทกใส่เม็ดนึงเลยค้องพับมพับอันเลยตัดเพิ่มตรงนี้ตัดเพิ่แบกพันแบกพันมันเป็นไหนหนึ่งหมามากระเปื้องแน่เลยท้งี่มาอยู่ปเรียเเร็เขานัดเป็นเพราะาวตู้องนอยไ่ต้องนะยื้อแค่ต้องยื้อ้้องยิ่งนิดสวเล็กแบบวเกเดีว กอัพรูได้เจอคไปยู่บ่กอเขาแลยผู้ชายดินโบยู่ิไเจออันอัลปงอัตกระตยาคือไปเป่เกย์ยังยืนชลแล้วขนาดกี่เยยังยืนเลยแม่นผู้นี่ก็ชั้นเจ้าของบุญยังยืนก็ได้นี่นายฟานลูกชายเลยลูกชายคนหนึ่ สบายแล้วเนาะกแลังให้อยู่ดอกอยู่เนือเนาะให้ลูกชายเป็นตัวแทนมากระไดอยู่ดอกใหญ่บัดมังกระไดอยู่หรอกตที่ซองอันนี้เนาะบายแล้วเนาะเอาไม่พิ่นอันนี้ลูกชายเนาะไอ่บอเนาะพี่เธอว่าเอาเจ้าหันแล้วยืนยันเอาเด้ออันนี้เขาทึบทอกทึบทองฟังดองข้าวชองคนอะไรแกขึ้นเร็วเนาะโอเคมีมีมียังคุณกระฮับหอมอยู่ดอกโดยโนี่คือ เป็นลูกชายเพื่อนเนาะเพื่อนก็ได้มาขับแทนทางแม่เพื่อนเนาะและุกอย่างเนาะเริ่มไหนบ้างเริ่มบัตรแล้วเนาะออืเริ่มบัตรแล้วครับทักทายสวัสดีและสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเอฟซีเบิร์ดจุกขู่จุกคนเนาะเป็นทางฝั่งไทยฝั่งลาวโดยตามประเทศกะทางนวลกะยินดีต้อนรับเขาชูทรงนวลพาเพื่นคือเก่าคือเดิมพี่น้องเนาะ กเพิ่มเติมฝากให้กดไลค์กดแชร์เนาะกดเป็นกำลังใจให้ครับทหนวดเพราะว่าที่ได้มีกำลังใจคลิปถ่า,ายคลิปลงคลิปไปใหมทั้งพี่น,อ G, น้องอิบชีในเบิ่งกันเรื่อยๆเนาะพี่น้องเนาะก็วันนี้ก็ได้มาอยู่ทั้งเรื่องของน้องหน้าคนคือเก่าเล็กพี่น้องเนาะเพราะว่ากะเรื่องที่ดินต้นหญ้าเลยพี่น้องเอพราะ,ะว่าตอนนี้กะอยู่ระหวา่างล่อถ่าทั้ง ในบ้านน่ะเจ้าของที่ดิน,น,นพี่น้องเลยเ้องตอนนี้คนยังรถทันมาเนาะกับภาคกันกยึดถ่าอยู่พี่น้องเลยอยู่ระวังลอกอะเดี๋ยวไปทักทายทั้งน้องหน่มนนอมเหรอเว่าพิเิ็ดอย่างเนาะขูดกัดกัดอยู่ปะไปเบิ่งกันเนาะพี่น้องเนาะพี่น้องพิริษีพ่อพป่น,ปน,นางถวยเนาะเปิดภาพมากันอยู่เขาต้องหน้มนนอมเลยพี่น้องนางถวยอยู่ สบายดีเด้อน้องน้าตั้งถัวยพี่น้องดูหมอนี่จงใส่ไข่ใหม่ได้เหรอโอ้ฮะขัวไข่ไข่ใหม่หมอพี่น้องนี่ก้อนหินยังเนาะนี่ก้อนหินลับผ้าได้เนาะอ๋อพี่น้องทั้งพี่น้องมีบ่อแบบนี้ทั้งน้องหน้ามันมีได้ทุกคนหิน นางล่างถวยล่างจานอยู่พี่น้องเลยได้บางรอทา้งในบ้านเนาะน,น้องหน้ากินเข่าไอีหน,น,น้าหรือเปล่า,าเนี่ยกินแล้วกินแล้วเข่ายังมาหนีิไข่ก็มีตกไข่ก็มีอ๋อคตอนนี้สิบโมงเนาะตอนนี้ก,อนนก็อันพ่อกับแม่เจ้าเป็นแต่น้ำในบ้านอยู่เป็นบ่ดูอยอือพอไปอันไหนยี่เดือนอืออือ พ่อก็ไม่นไปน้ำในบ้านพ่อพเป็นไปน้ำในบ้านนะพี่น้องเพราะว่าทั้งทีมงานก,ก็ได้มาถา่าประมาณพักหนึ่งนั่นแหละพักหนึ่งเนานะเพราะว่าพากันไปหาหวนชื่อสายกระลับเม็ดนะพี่น้องเลยมันบ่มีพี่น้องกับเม็ดเม็ดที่วัดที่ดินเนี่ยยาวหน่อยพี่นอ้องเป็นโม่ใหญ่หนะ่ะเพราะว่ามันหาซืา้อรือผ่านใดก็บ่มีเพราะว่า ่าอยู่เขตตัวเมืองเงี้ยไออ่ะซิมีเนาะแต่แถบนี้มันแบบว่าไม่ติดเป็นห่านที่แบบว่าผู้บเงินห่านอุปกรณ์บ่ค่อยครบนะพี่น้องมันก็เลยบผมีได้แต่กระลับเม็ดได้น้อยพี่น้องเลยมาหายทั้งหายทั้งในบ้านผนดึงหรือว่าทีมงานเนี่ยเนาะเพราะว่ามัไม่ได้พี่เนาะเลยเดียวเลยาวๆนะเอิ่นหมดนี่นะพี่บุ๊กหมดทั้งว่าผมเป็นเนาะขอโทษขออภัยนะพี่น้อง ถวยบ่วงทวงจองจะมีทนีวไเคบถวยการ่งคำอังูเือนเรียกว่าถวยบ่วงอยังเบวครบค้นไนเนาะเดือกียนกันพี่น้องเลยกระต๊อบมีม่งรู้ปม่านมวานวอ๋ม่งกระเพาะ oh ờ, mà có bảo em phần Rồi rồi Cái ngà nhiều thế, lông cực Nhiều ghê, nhiều ghê thì phải nọ Có được bên tay năng đấy này Nó, nó, phải là nọ no. Năng, năng phải như này Nè toàn là กับพื้นที่ยังบเปลีนมาเลยเนาะนยังอยู่ระวงังทการซื้อขายใบตาดินอยู่ระวังรอพี่น้องกําลังมานางัานางเบิงทางน้องหน้าคนคัดหมอคัดแหกแต่งโปะอีกแหละหัวไคร เดว่าไฟไปหมอบพี่น้่งจักคำได้เลทงนอกคอนเทนดนะคนุ่มเลยไฟมปหมอพี่น้องใครมันุดเป็นชนิดที่ว่ามันใหม่ไว้ด้วยนะพี่น้อง เรื่อยเนาะอย่าังเลพี่น้องเอ้ยมีสาระอย่างเนาะก๊อกหน้านี่ก๊อกน้ามามามาใส่เงินจังเหรอบ้างจันทร์ก็งกายหน้าเหรอหมดเลยรวมทั้งน้าหมดเลอันน้ามาถึงวันน้าใช่ไหมน้าใช่ล่วงเลยอ๋อ เขาจะหึงบ่นเนี่ยหึงแล้วออออกงาไปทางลู่เทอมเนาะเนี่ยเขาไม่เนาะอันนั้นเป็นหน้าปลาปลาเนาะพี่น้องนี่หน้าปลาปลาทางนี้ยังใช้หน้าปลาปลาแถวบ้านด้วหนวดยังใช้หน้าฉ่างเนียน้าก๊อกนั่นไงงอไง อ,น,อน้องเจ้าก็ไปเจ้ามาเถอะนม้นคือผู้เห็นเพื่อนไปใส่เพราะว,ว,ว่าตั้งแต่มายังมบเคคยเห็นปาเถื่อนนะ <c oughs> มันมันมันจะกระสี่งพน้องเลยแดดได้บรินุทธิ์น้อกเรื่อง,ง,งมันแต่ว่าทุกส่งแรกมันอาจจะหนาวเด้พี่น,อน,น,น,น <c oughs> ้องไหมเย็นนี่แล้วอันหดที่ พาทั้งพีพาเอกพันยางไปแล้วเราคอบทั้งเบืองดินกันเนาะหรือว่าน้องน้ำแต่งกันวะ่ไปหายทั้งน้องน้ำันในร่างนี่หายเรียบร้อยกันแน่ไหน้องเนาะ Campuses, น้ากัก็งเซตเนี่เนาะได้โค้งห่างพี่น้องยพี่ว่าตวัดขุนเมือวานนี่แหละเนาะี่เพิ่นน่อเนาะทางประตูได้ซื้อาได้ชื่อชนนีได้ื่อยามันเลยสบายดีเด้อพอเด้อเดยสบายดีทั้งประตูนะเนาะมดูสบายดีเลยมาดูเนอ rồi rồi bố này bố mẹ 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 nè, mẹ bố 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 mẹ นี่กาเล่าเข่าดีหาดถ่ายมาดบปไโอ้ยสบายดีเลยทำอะรไปเนาะว่าเขาได้เลยฮะเอาแต่ผมเพี้ยเนั่เนาะฮะแต่ผมงางได้ดีจริงังง้างได้ข้อเมาไปถ่ายอทางบังแนวไปถจะเล่าเข้าอย่างพวว่าไม่ชิลุมือไหนได้คอยเบิ่งขึ้เช่เล่าเข้ากับเช่ไปตามเพื่อนได้พี่น้องเลยเล่าเข่า เอาออกบอกว่าายาปั๊บก็จะให้มันมันจะต้องยกง่ายกันแล้วง่ายกันอ๋อไฟบัได้เราเข่าบอกว่าเอาง่ายชอยหาคนในบ้านนี่น้หยกชอยก่อนบัได้ดอกยันมันมันเสื้อเลยนะเสื้อแต้องต้องให้ใส่ก็ใส่กระชับง่ใส่กระชอบก้อนเข่าถึงเสื้อกะม่ใช่ปัญหาก็ได้เอาเข่าออกก่อนเอาเข่าออกท่านบอกเอาออกคมพติปั๊บดิ้นปั๊บอยังกับมันบงอแงต้องเอาออก ใช่้านอกก่อนจะอยากให้ปั๊บแต่เปียงกับน้ำทะเลบางที่ว่ามองอื่นเพียเพู่ถึงบ้านเกิดติดกระจอยู่นี่เนาะอากาคืออาจจะจังไฟเบิ้ลกันอีกทีนึงเนาะไฟเบิ้ลกันอีกทีนึงอย่าลังลรอทางในบ้านมาด้วยพี่น้องด้าะว่าอากาศทั้งพี่น้องในเบื้องในส้มบรรยากาศถ่าเนาะพอพร้อมกันอย่างนีย่างกับ มาแล้วรถขี่เกียร์เน่ยแค่นั้นเกียร์มาแล้วรอบบอลสักหน่อยนึงสั่นโอเคน้องพี่น้องรอเดียวอ่าประกอบกับในบ้านเฝนมาเนาะพี่น้องเริ่มแปดเนน้องฝนพี่น้องตั้งใจอาจจะมีง่ายบางส่วนออกเนาะเพื่อนคนนี้ก็ได้ว่ามัน อาจะได้บางได้อย่างนั้นะน่อยนีกัเดิดอกไม้หนอขอคะกราบนั่สบายดีด้วแม่เด้อพักันเห็ดกินยนี่แกงหน้อไม้เกีหน้อไม้โเฮ้ยนะเอาหน้อไม้พี่นออ้อง, <c ười> งอบังเกงอบังกินจะคน่ะนี่นนกินแต่ข้าวพินี่นละ ชีิมเลนะขึ้นหน่อยเอิมกยามันละเห็นดอีรองรองเขาลยเห็นดอให้ไปหามาหน่อยไปหาแม่ไปหาจปหาเมอวานี่บอคือหมอเช้าหาหมอเช้าหามอเช้านี่ มันไม่ไมันไม่เป็นไม่ยังไม่ไร่บะไม่ไรไม่บงไม่ <ต Rut, S 1> ไรลกันเลยผลกันเลยเล้แต่มันเป็นแหงเป็นน่าท่านเนอาเห็นปะเน่าแ่เน่ยยามนี่มันน่ามันน่างาอืมเพราะว่ามันก็คือช่วงหนาผลเนาะหนาผลมันชีเป็นยอดใหญ่เลยพี่น้องเลยแต่ช่วงนี้ก็ต้องทำใจนะพาเพื่อที่ได้กินก็โอ้ยทั้งเสือแทบแบบพ่อเก่งคือจังอันที่ห้เบิกมื่อกี้เลยพี่น้องเลย ก็ยกยยกแย่ยี่นนเอนะหมออ่าฮ่าน่าฮ่าน่าฮ่าฮ่าเนี่นนาฮ่าน่่าฮ่นฮ่าฮ่าฮ่เฮ่าฮ่นฮ่าาฮ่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 าท่าน่า,าน,งงน,น,น่้าฮ่า่าฮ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 ่าน่า่าฮ่าฮ่าฮ่าน่าฮ่าาน่า่าา่่่า่าา่า่่่่่ พาหัวเนี่ยเขาอยู่ในบ้านนะเนี่ยอ,อ๋อทต่ว่าทั้งเม่์ก็พอได้ไปโอ้ดมาาิ่นเลบป่ะเม่ว่ารางจ้ะบอสแล้วว่าแท็กรถเป็นย่างเบือเขาปักลักแล้วหรออ,อ๋อที่ว่าแทกตามลักเก่าที่ว่าอันเที่ยวเห็นนี่เนาะออที่ว่าเขแนนว่าว่าไคือหายพนุพ่งปรนเห็นน้ำ อ่าลักที่ว่าตั้งก่อนหน้านั้นนี่นเนอนนเนาะคะแนนว่า,าะจะเปลี่ยนยันย่ายทีเนาะแต่ว่าอ้าหวหอมยันค่ะแพกเกินดีว่าเลยเพื่นกาชีท่วงยกเนาะรักนี่ยคำว่านี่นเจดีมันบ่เจอบองโพดนี่วะแม่เจโพดนี่พี่น้องเลย,ยอูกดินตอนนั้นกับตอนนี้มันต่อกัอนเลยบ่ บอนันตฮักนี่ตันฮัอ๋อค้าราชการตีัเลยแต่ว่าดินเจ้านี่ดินที่แบบว่าทั้งมันขระเจ้าตันไม่ได้หรือว่าบ่ดินที่แบบว่าบนมีทางออกบ่เนี่ยนี่ทางบ่หมายงว่าทางนี่เป็นทางเป็นจงทางไ้บ่รด้ว่าเป็นดินเป็นจงจงจงทางหยาทางไฟล้วรหลุดจากไปได้แล้ว ่ว่าเป็นจงไม่ได้เนาะนั่นว่าแบบว่าเป็นดินตะบอดบางเป็นเนาะเพราะว่าทางตำรวจเห็นไหมว่าดินอ้อมเบิ้นะพี่น้องก็ได้บเุญทางประเภทแบบว่าเจ้าหน้าได้ทางเป็นเป็นซอยเป็นย่างออกนะแบบว่าเช่นว่าเป็นทางหยับเดินข้าเจ้าไปนะเช่นว่าอันลคนเช่นว่าเพิ่นจงขึ้นจากอัดแต่ก็อัดอันนั้นเนาะบางเป็นเนาะอ๋โอ้ไปเสียอัดได้ทางเข้าไปแต่ละมือแต่ละวันแต่ที่ว่าเพป็นเบี่ยงปันเน่เนาะ ราะว่าอึ้งหรอกถามเบิึงต่อไปมันเป็นเดินเขาใช้เฮือนเขาเขาตั้งเฮือนเป็นทางเลยอเพราะว่าคิดว่าเป็นดินตะบอดบรแม่นเนาะโอเคๆใช่สิอัดเป็นตะบอดเลยบไร้เลยมันเป็นบ้านเลยเด้มีเตปักเอาบัวนในบ้านเป็นว่าเลยพี่น้องในบ้านมป็นว่ารวยรวยว่าพเรยสบายดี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  เออเนอะาะกรัเดี๋ยมาตุ่มมาห่มเลยพี่นอ้องบันนี้เนาะโอ้โหากันแล้วเนาะเลยนัดหน,นึงเนอะพี่น้องได้สบ,สบายดีเด้อสบายดีเด้อโอ้ยสบายดีเ,ดเดาน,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 นาะเนาะมาแล้วพี่น้องเลยเนาะมาเด้อหมู่คู่เด้อทีมงานเนาะบทุกคนเนาะทั้งพอเพิ่นกับมาแล้ว ันชวนมันชวนเาสบายดีเด้อสบายดีเ้ยสบายดีเลยเลยมาแล้วพี้องมาแล้วพีน้องตามนัดไพี่น้องเน้สบายดีเล้อาด้ยวกันเนอะมัมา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 าม้เดเาอาามาามมา้ามามาม้อ้ามเด้อ้าาาเา ทางออนไลน์ประธานครับโอ้โยอาจารย์สบายดีเด้อสบาย <ละ S 1> <ำ>ดีเนาะบเนี่ครับเนาะผู้มาก่อนี่กะทีว่ว่าได้ทั้งเหมืนว่าครบคนเหมือนเนาะกะที่ว่าจังเลยก็มีข้าวดีด้วพี่น้องกันเป็นเนาะอ่ะถ้ารวมถ้าส้มกันเนาะพี่น้องเนาะทางวัดบุญสารวัฒนกันย่างมาเลยพี่น้อง ทางว่าบุญสารวันว่าบุญบ้านป่าเนาะครับมาเกือบครบทีมงานสบายดีเด้อทางว่าบุญสารวันเด้อโอ้ยสบายดีสบายดีเด้อสบายดีเด้อสบายดีมาตุ่มมาโฮมกันพี่นาะเนาะกางเกเนาะกระเด็นกระตุ้นเลยเนะครัเนาะแฉบเลยเนาะแฉบเลย บรรยากาศตอนมาครบมาตุ่มมาะฮมกันเนาะพี่น้องทั้งในบ้านทั้งอาชีพครบทีมเดี๋พี่น้องในน้องคนกัตั้งแต่ในกลุ่มในกิ่มคนเนาะในวันอย่างไรทั้งหมดทั้งหนวดกันยังบริเวณหูเลยค่ะเดี๋ยวถามทางบางาย่พี่น้องาชีพถามไทยอย่งไรเนองสามเบื้งไปชุ่มกันเนาะพี่น้องเนาถูกทางบางาย่เป็นมากเลยพี่น้อง นั่นหรอ่าวหเดี๋ยวพี่เฮ้ยจะต่นเดพี่พ็ดเลเลยเกียรัุร้องเล็กน้อยบนะรันเดี๋ยวลนพนเจร้อที่ว่าจังไดกับมันนี่ที่ว่า สำเร็จนะพี่น้องเนาะเพราะว่าเป็นกันได้มากพมหนาพ้อมตากันพ้อมเคียงเคียงหนากันเป็นอาทีเรียบร้อยเนาะแต่เหลือรอดแต่ทารุ่นเนาะพี่น้องเดี๋ยวกระตาลงถ่าชงนุ่กันเนาะเแ่เันเย็นตเย็น่อไนคนดแยา ใช้ช่งใบ้านอนี้บ้านเก่าเนาะคุณนี้คุณน่ใ้านลายด้๋วาสบาดีได้เด้อ้านายดบเก่านพวายไรบ้างเดยม่้เนาะ่วมาอยู่าเดียวั้งดตได้เข้ามาเนาะดี๋ยวสดีสบายดีได้ เอดกัเบปียนนันเนเากัรจกคอนโดน้ำไฟที่เดกเ่อเ้าหวดบางกล้องถ่ยบอลนะเฮ้ยอ๋ออไ่พี่น้องหนวดเวียนเวีนกล้องเหรอยังยังขดไหมยันเบอร์ตดี้ครบไปครบจ้าของดินบ่

อต้มไก่ดล้ม่ N ีนะแน่นไ้ก็ oh, ้ไก่อย well, so, no? okay. oh, ู buy, um, yeah. like, S ata, <S ่กไก่อยู่กได้กไก่ยู่ก่้มางหม่ตัวต้มไก่ทั้งบ้านฉันปลาฉันปลายงมีหางนดหน่อยเนาะมันนี่คือไสร่วงเนาะ

พอหนุใช่ครับพี่น,อน,ออออน,น้องเยเนาะหายดีแม่แห้งทำรวยเงินทองหมองฟังเบิรดสุกุนเนะาะสำหรับที่ีดูแลดไปเยอ